ในช่วงสายของวันจันทร์ วันที่ใครหลายๆคนต้องไปทำงาน แต่วันนี้เป็นวันที่ผมว่าง ผมเลยมีแผนว่าจะไปกางเต็นท์นอนสักคืน และที่ที่ผมจะไปกางเต็นท์นอนในวันนี้ ผมมีแผนที่จะเดินทางไปที่เกาะช้าง ซึ่งจะเป็นการเดินทางไปเกาะช้างครั้งแรกของผม และการที่จะไปกางเต็นท์นอนในครั้งนี้ ผมก็ได้จองที่กางเต็นท์ไว้เรียบร้อย และรอบนี้ผมก็ได้เตรียมเต็นท์ใหม่ป้ายแดงของผม ไปทดสอบกางที่เกาะช้าง ถือว่าไปเปลี่ยนบรรยากาศการนอนก็แล้วกัน หลังจากเตรียมตัวเช็คของอยู่สักพักใหญ่ เพราะกลัวว่าจะลืมหยิบอะไรไป ถ้าไปนึกออกกลางทางมันจะเลี้ยวกลับมาเอาไม่ได้ เท่าที่ดูตอนนี้ก็คงไม่ลืมอะไรแล้ว หลังจากเช็คของจนชัวร์แล้ว ตอนนี้ก็พร้อมที่จะออกเดินทางไปเกาะช้างกันแล้ว การเดินทางในช่วงสายของวันนี้ เป็นบรรยากาศที่ไม่ร้อนเท่าไหร่ บรรยากาศเหมาะกับการเดินทางจริงๆ เพราะช่วงสองวันที่ผ่านมา มีอากาศหนาวพัดเข้ามาในช่วงเมษา ก็ทำให้ผมรู้สึกแปลกใจอยู่เหมือนกัน รู้สึกหนาวกว่าช่วงพฤศจิกาธันวาที่ผ่านมาอีกนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ผมอยากออกไปกางเต็นท์ในวันนี้ แต่จุดประสงค์หลักที่แท้จริงของผม คือผมอยากนำรถเจ้า เอ็กซ์ เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คันนี้ เอาขึ้นเรือไปทัวร์เกาะช้างสักหน่อย และตอนนี้ก็ได้มุ่งสู่ถนน สามสิบหก เพื่อที่จะวิ่งผ่านจังหวัดระยอง วันนี้ก็รถเยอะใช้ได้เหมือนกันนะ และตอนนี้เราก็กำลังวิ่งผ่านจันทบุรี ซึ่งเรามาได้ประมาณครึ่งทางแล้ว และหลังจากอยู่บนรถมากว่า สาม ชั่วโมง ก็คงต้องแวะหาอะไรกิน เพื่อให้สมองรู้สึกปลอดโปร่งสักหน่อย ร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทาง ดูแล้วคนเยอะดี ถ้าไม่แวะก็คงจะเสียดายน่าดู อาหารมื้อแรกของวัน และหลังจากกินเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตอนนี้เราก็ต้องเดินทางกันต่อแล้ว เพราะเหลือระยะทางอีกกว่า เก้าสิบ กิโล กว่าจะถึงท่าเรืออ่าวธรรมชาติ แล้วก็ไม่รู้ว่าวันนี้รถจะเยอะไหม ก็ต้องไปแบบเสี่ยงดวงหน่อยแล้วกัน หลังจากขับรถมาได้สักพัก ป้ายจังหวัดตราด ก็มาให้ผมเห็นจนได้ และตอนนี้ก็ได้ไปตาม จี พี เอส เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปท่าเรืออ่าวธรรมชาติ และตอนนี้เราก็มาถึง ท่าเรือเฟอร์รี่อ่าวธรรมชาติ
อ่าวธรรมชาติเกาะช้างไปยังตำบลเกาะช้าง
รถก็เยอะพอสมควรนะวันนี้ นี่ขนาดเป็นวันธรรมดานะ ช่วงเทศกาลคงติดไปหลายกิโลเลย
ครับ
ร้อยหกสิบจ้ะ
เท่าไหร่นะ
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ
เท่าที่จ่ายไป หนึ่งร้อยหกสิบบาท
ครับ
คนแปดสิบ รถอีกแปดสิบ
ขอบคุณครับ
สำหรับผมแล้วเป็นราคาที่ไม่แพงนะ พอซื้อตั๋วเรือแล้ว เราก็ต้องเอาตั๋วให้ป้อมที่สองต่อ เดี๋ยวพี่เขาจะบอกเราว่าให้ไปจอดตรงไหน
ครับ ไปตรงไหนพี่ อ๋อโอเคครับ
รถยนต์ก็ต้องไปต่อแถวทางขวานะ แต่มอไซค์ขับเลาะมาด้านซ้ายได้เลย แล้วก็จอดด้านหน้าตรงนี้รอขึ้นเรือ และหลังจากจอดรอได้ไม่ถึงสิบนาที ตอนนี้ก็พร้อมที่จะขึ้นเรือกันแล้ว ก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวต่างชาติและชาวไทย ที่พร้อมใจไปเที่ยวเกาะช้างในวันธรรมดาวันนี้ ต่างจากที่คิดไว้นะ ตอนแรกคิดว่าคนจะน้อยกว่านี้ และหลังจากจอดรถเป็นที่เรียบร้อย ผมก็ได้เดินเล่นบนเรือชมบรรยากาศรอบๆ ในระหว่างเรือออกเดินทางไปยังเกาะช้าง และตอนนี้เรือก็พร้อมที่จะออกเดินทางกันแล้ว ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบ นาที บางคนก็ไม่ลงจากรถนะ สตาร์ทรถไว้รอเลย เป็นการขนรถข้ามฟากที่ใช้ทุกตารางเมตรได้คุ้มค่าจริงๆ และตอนนี้เราก็มาถึงเกาะช้างเป็นที่เรียบร้อย นักท่องเที่ยวส่วนมากที่มาเกาะช้างเขาก็จะเลี้ยวขวากันนะ แต่ผมเคยได้ยินมาว่า ทางซ้ายของเกาะช้างจะมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์อยู่ ซึ่งจะแตกต่างจากทางขวาโดยสิ้นเชิง ที่มีความเจริญเข้ามาอย่างเต็มรูปแบบแล้ว จึงทำให้ผมหันรถมาทางซ้ายอย่างไม่ต้องคิดมาก เกาะช้างเลี้ยวซ้าย อาจจะไม่คุ้นหูนักท่องเที่ยวเท่าไหร่นัก และก็ไม่คุ้นหูผมเช่นกัน และในการมาเกาะช้างครั้งแรกของผม ผมจึงเลี้ยวซ้ายมาดูธรรมชาติทางนี้ก่อนแล้วกัน ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ ว่าทางซ้ายทางนี้มันมีอะไรดี แต่ที่แน่ๆที่สังเกตเห็นเลย คือรถฝั่งทางซ้ายจะวิ่งสัญจรน้อยมาก ซึ่งทำให้ผมขับรถง่ายและเดินทางสะดวกมากขึ้น และหลังจากขับรถออกจากท่าเรือประมาณ สามสิบ โล ในตอนนี้ผมก็มาถึงจุดกางเต็นท์ที่เราจองไว้เรียบร้อย บ้านแม่รีสอร์ท พอมาถึงแล้วผมก็ไปติดต่อเจ้าของที่พัก และก็บอกพี่เขาว่าผมจองกางเต็นท์ไว้ ดูพี่เจ้าของที่พักก็เป็นคนง่ายๆนะ บอกผมว่าชอบตรงไหนกางเอาเลย เพราะว่าวันนี้นักท่องเที่ยวไม่มีสักคน ตอนนี้ก็มีแค่ผมที่มากางเต็นท์แค่คนเดียว ความรู้สึกเหมือนเหมาลานกางเต็นท์คนเดียวเลย สำหรับค่ากางเต็นท์ที่นี่ ก็จะเสีย สองร้อย บาทต่อหลัง ก็เป็นราคามาตรฐานนะ ไม่แพง สำหรับเต็นท์ที่ผมเอามากางในวันนี้ ผมก็ไปได้ยี่ห้อดีเทคลอนมา เหมาะกับมือใหม่อย่างผมจริงๆ ผมรู้สึกว่ามันกางง่ายนะ ไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่ จากการสัมผัสดูแล้ว เต็นท์นี้น่าจะไม่ร้อนนะ อีกอย่างก็ดูแข็งแรงด้วย บรรยากาศวันนี้ดีใช้ได้เลย มีลมมาตลอด ไม่ร้อนนะ แต่การกางเต็นท์ในครั้งนี้ ก็เสียเวลากับการตอกสมอลงทรายอยู่นะ ตอกยังไงก็ไม่อยู่ ต้องใช้หินมาช่วยทับไว้อะหลังจากกางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เราก็พร้อมสำรวจพื้นที่รีสอร์ท รีสอร์ทที่นี่ถือว่าใหญ่นะ มีพื้นที่มีห้องต่างๆ ไม่ได้มีแค่ลานกางเต็นท์นะที่นี่ ราคาห้องพักก็จะแตกต่างกันออกไป มีบ่อปลาไว้ให้ตกปลาด้วย เผื่อนำมาประกอบอาหารในยามเย็น รู้สึกว่าเป็นการกางเต็นท์ที่โดดเดี่ยวสุดๆ ตอนนี้ผมก็ได้เดินสำรวจในมุมต่างๆ ก็ถ้าเดินรอบรีสอร์ทก็เล่นเอาเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ ที่นี่ก็จะมีบาร์นั่งชิล เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวสายดื่มทุกท่าน ราคาเครื่องดื่มที่นี่ก็ไม่แพงนะ สนใจแบบไหนก็มาเลือกชมที่บาร์ได้เลย แต่ตัวผมตอนนี้ขอนั่งเสพบรรยากาศก่อนแล้วกัน บรรยากาศที่นี่เงียบสงบเหมาะแก่การมาพักผ่อนจริงๆนะ ก็จะมีมุมนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินด้วย อ้อ ผมลืมบอกไป ที่นี่เขามีเรือคายักให้พายด้วยนะ ถ้าอยากพายเรือก็ติดต่อพี่ดูแลห้องพักได้เลย มีมุมนั่งชิลนั่งดื่มด้วยนะ ชอบตรงไหนก็มาเลือกเอาเลย ก็จะมีมุมถ่ายรูปต่างๆ สระว่ายน้ำก็มีนะ ส่วนห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนี้ หลังจากเดินสำรวจเป็นที่เรียบร้อย ผมก็ได้มาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า เพื่อที่จะรอปิ้งย่างในค่ำคืนนี้ เรื่องปิ้งย่างนี่ ที่นี่เขามีเตาให้เช่านะ และผมก็ได้ฝากพี่แม่บ้าน ซื้อหมูกับกุ้งที่ตลาด เพราะวันนี้นักท่องเที่ยวไม่มี ครัวก็เลยปิด ผมก็เลยฝากพี่แม่บ้านซื้อเลยแล้วกัน ก็ดีเหมือนกันนะ ทำให้ผมไม่ต้องออกไปไหนเลย ถือว่าเป็นการนั่งพักไปในตัวแล้วกัน ขับรถมาทั้งวันละ ตอนแรกผมก็นึกว่าพี่แม่บ้านไปซื้อให้อย่างเดียวนะ นี่แกหมักหมูกับทำน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ด้วย ถือว่าเป็นการเอาใจใส่ที่ดีมากๆเลย ผมก็เลยให้ค่าทำน้ำจิ้มไปร้อยหนึ่ง พอค่ำมาแกก็วนมาถามว่าผมจะเอาอะไรเพิ่มไหม เพราะว่าแกจะกลับบ้านแล้ว และจากที่ดูแล้วก็ไม่น่าขาดอะไรแล้วแหละ ก็เลยให้พี่แม่บ้านเขากลับบ้านได้เลย และตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ผมจะต้องนั่งกินหมูย่างแล้ว ถือว่าเป็นบรรยากาศที่เงียบสงบมากๆเลยนะ เพราะว่ามีผมแค่คนเดียวไง แต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกเหงานะ กลับมีความสุขซะด้วยซ้ำ ที่ได้ออกมาใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ ต่อให้จะได้ออกมาใช้ชีวิตแบบนี้ไม่บ่อยนัก แต่ช่วงนี้ผมก็พยายามหาเวลาว่างให้ตัวเองมากขึ้น พี่แม่บ้านก็ทำน้ำจิ้มใช้ได้เหมือนกันนะ ทำเอาผมกินไม่หยุดเลย และหลังจากกินเสร็จและเคลียร์ของเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็คงได้เวลาพักผ่อนแล้ว ถือว่าคิดถูกจริงๆ ที่เอาที่นอนสูบลมมาด้วย คืนนี้ก็คงได้นอนที่นิ่มๆ สบายมากขึ้น คืนนี้ต้องรีบนอน เพราะพรุ่งนี้มีศึกใหญ่รออยู่ ในเช้าวันที่สองของการเดินทาง หลังจากนอนเต็มอิ่มมากว่าสิบชั่วโมง เพราะวันนี้ตื่นสายมาก ผมเลยต้องรีบลุกไปอาบน้ำล้างหน้าสักหน่อย เพราะวันนี้มีแผนที่จะไปเที่ยวสถานที่ต่างๆด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปได้สักกี่ที่นะ ช่วงสายของวันนี้อากาศก็สดชื่นอยู่นะ อากาศไม่ร้อนมาก ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีเลย หลังจากอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็คงได้เวลาเตรียมของเก็บสัมภาระต่างๆ ขึ้นท้ายรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจ เพื่อที่จะเดินทางไปยังสถานที่ต่อไป ในช่วงสายของวันนี้ ผมมีนัดกับคุณลุงที่ดูแลห้องพัก เพื่อที่จะนั่งเรือไปชมเกาะที่อยู่ใกล้ๆ เพราะคุณลุงบอกว่าหาดสวยมาก มันก็ทำให้ผมตอบตกลงอย่างรวดเร็ว หลังจากเก็บของเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็พร้อมที่จะไปนั่งเรือกันแล้ว สำหรับการนั่งเรือชมเกาะในวันนี้ คุณลุงก็คิดผม สองร้อย บาท ผมว่าก็เป็นราคาที่ไม่แพงนะ ที่จะไปเนี่ยคือที่ไหนนะครับ อะไรนะ เกาะทรายขาว อ๋อ และหลังจากนั่งเรือมา ห้าถึงหก นาที ตอนนี้ก็มาถึงเกาะทรายขาวกันแล้ว ทรายก็ขาวสมชื่อจริงๆนะ แต่แปลกตรงที่ไม่มีใครอยู่บนเกาะเลย ถ้าเผื่ออยากมาเล่นน้ำตรงนี้ก็ได้นะ คุณลุงแกก็จอดรออยู่ท่าเรือนั่นแหละ หรือว่าถ้าจะเล่นน้ำนานๆก็ให้แกวนมารับอีกรอบก็ได้ แต่ส่วนตัวผมวันนี้แค่อยากมาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆเท่านั้น น้ำใสมากจริงๆ ถ้ามากับเพื่อนๆก็คงได้ฟีลแบบเกาะส่วนตัวเลยนะ และตอนนี้ก็คงได้เวลากลับที่พักกันแล้ว ถ้าจะมาเกาะตรงนี้มากันหลายคน แกก็คิดแค่หัวละร้อยนะ ใครอยากไปเล่นน้ำบนเกาะทรายขาวก็ติดต่อคุณลุงได้เลยนะ คุณลุงใจดีนะ พูดดีบริการดีด้วย หลังจากไปชมเกาะสวยๆเสร็จแล้ว ก็คงได้เวลาเตรียมตัวเพื่อไปยังสถานที่ต่อไป แต่แผนแรกของวันนี้คือ ผมว่าจะไปหมู่บ้านสลักเพชร เพื่อที่จะไปหาอะไรกินแถวนั้นสักหน่อย เพราะพี่แม่บ้านบอกว่า ถ้าจะมองหาร้านค้าหรือมินิมาร์ท หรือตู้ เอ ที เอ็ม ต้องไปหมู่บ้านสลักเพชรเท่านั้น และเราก็คงต้องบอกลาที่พักที่นี่แล้วแหละ และหลังจากขับรถมาได้สักพักหนึ่ง ตอนนี้ผมก็ได้ถึงหมู่บ้านสลักเพชรเป็นที่เรียบร้อย มองเห็นร้านอาหารตามสั่งพอดี ก็ต้องแวะกินรองท้องหน่อยแล้วกัน ก็จะมีพี่ๆไบเกอร์หลายๆท่าน เอารถมาทดสอบบนเกาะช้าง แสดงว่าแถวนี้ต้องมีถนนวิบากแน่ๆเลย กะเพราหมูสับไข่ดาว อาหารมื้อเช้าของวันนี้ และหลังจากกินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะเดินทางต่อกันแล้ว แผนการในช่วงสายของวันนี้ ผมว่าจะไปล่องเรือที่หมู่บ้านสลักคอก เห็นป้ายติดอยู่ข้างทาง ว่ามีการนั่งเรือกอนโดลา นี่คงเป็นอีกหนึ่งความอันซีนของเกาะช้างเลี้ยวซ้าย ก็เลยอยากไปเปิดประสบการณ์การนั่งเรือแบบนี้ดูสักครั้ง หลังจากเข้าซอยมาได้ไม่ไกล ตอนนี้เราก็มาถึงที่ล่องเรือกันแล้ว หลังจากจอดรถเป็นที่เรียบร้อย เราก็ต้องเดินไปติดต่อเจ้าหน้าที่ด้านใน และค่านั่งเรือในวันนี้ เจ้าหน้าที่ก็จะคิดหัวละสามร้อยบาท และเรือของเราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อย เรือกอนโดลา หรืออีกชื่อหนึ่งที่ชาวบ้านเรียกกัน เรือมาด นี่เป็นครั้งแรกที่ได้นั่งเรือแบบนี้เลยนะ ชิลมากผมบอกเลย ชุมชนสลักคอกแห่งนี้มีพื้นที่ป่าชายเลนมากกว่า ห้าร้อย ไร่ ซึ่งเป็นป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์มาก เป็นพื้นที่ที่สวยงามและรู้สึกเงียบสงบจริงๆ และชุมชนสลักคอก เป็นชุมชนที่อนุรักษ์ธรรมชาติ และรักษาวิถีชาวบ้านและวิถีชาวเลได้อย่างดีเยี่ยม และเมื่อผมมาถึงเกาะช้างเลี้ยวซ้ายแล้ว ผมก็คงจะพลาดไม่ได้กับการนั่งเรือกอนโดลาโบราณลำนี้ ซึ่งผมคงมีโอกาสไม่บ่อยนัก ในการนั่งเรือชมบรรยากาศแบบนี้ และตอนนี้เราก็คงต้องขึ้นฝั่งกันแล้ว ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่รอขึ้นคิวต่อไปด้วยนะ นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆนะที่นี่ ถ้าอยากมานั่งเรือกอนโดลา ต้องมาที่หมู่บ้านสลักคอก เกาะช้างเลี้ยวซ้ายนะครับ และตอนนี้ก็คงต้องบอกลาที่นี่ก่อน ไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะมาใหม่ มารอบหน้าผมจะมาพายเรือคายักนะ และตอนนี้ผมก็ได้มุ่งหน้าไปยังท่าเรือเฟอร์รี่อ่าวธรรมชาติ เพราะในเวลาตอนนี้ผมคิดว่าคงได้เวลากลับบ้านกันแล้ว เดี๋ยวจะถึงบ้านค่ำจนเกินไป หลังจากขับมาถึงท่าเรือเฟอร์รี่ เราก็ได้ซื้อตั๋วขากลับเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็คงบอกลาเกาะสวยๆแห่งนี้ไปก่อน ไว้มีโอกาสผมคงได้กลับมาอีกแน่นอน ซึ่งรอบหน้าอาจจะมาทางขวานะ หลังจากจอดรถเป็นที่เรียบร้อย ผมก็คงจะพลาดไม่ได้กับการเดินสำรวจเรือลำนี้ ผมลืมบอกไป บนเรือมีห้องน้ำกับมินิมาร์ทด้วยนะ เผื่อมีใครอยากกินอะไรระหว่างข้ามฝั่ง ส่วนผมก็ไปได้กาแฟมากระป๋องหนึ่ง พอให้ร่างกายสดชื่นในระหว่างเดินทาง แล้วตอนนี้เราก็มาถึงฝั่งเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็พร้อมที่จะขับรถกลับบ้านแบบยาวๆกันแล้ว น่าจะไปถึงบ้านไม่ค่ำเท่าไหร่ ยังไงก็ออกมาพักผ่อนกันบ้างนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมในคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ